ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ สิบ อันดับเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ วัดสะแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กำลังใจผู้จัดทำด้วยนะครับ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด โดยท่านได้บรรพชา ณ อุโบสถวัดสะแก โดยมีหลวงพ่อกัน เจ้าอาวาสวัดพญาตในสมัยนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงปู่ดู่ท่านมิได้ตั้งตัวเป็นเกจิอาจารย์ การที่ท่านสร้างหรืออนุญาตให้สร้างพระเครื่องหรือพระบูชา ก็เพราะเห็นว่าบุคคลจำนวนมากยังขาดที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ เพราะศิษย์หรือบุคคลนั้น มีทั้งที่ใจใฝ่ธรรมล้วนๆกับยังต้องอิงกับวัตถุมงคล ท่านเคยพูดว่าติดวัตถุมงคลยังดีกว่าที่จะไปติดวัตถุอัปมงคล แม้ว่าหลวงปู่ดู่ท่านจะรับรองในความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องที่ท่านอธิษฐานจิตให้ แต่สิ่งที่ท่านยกไว้เหนือกว่านั้นก็คือการปฏิบัติการภาวนานี่แหละเป็นสุดยอดแห่งเครื่องรางของขลัง บางคนมาหาท่านเพื่อต้องการของดีเช่นเครื่องรางของขลัง จึงมักจะได้รับคำตอบจากท่านว่า ของดีนั้นอยู่ที่ตัวเราก็คือพุทธังธัมมังสังฆังนี่แหละของดี และนี่ก็คือสิบอันดับเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญแห่งวัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันดับที่สิบ เหรียญเสมารุ่นปฏิบัติธรรม หลวงปู่ดู่วัดสะแก เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จัดสร้างโดยคณะศิษย์ซึ่งนำโดยนาวาอากาศเอกสำเภาคมสัน เหรียญรุ่นนี้มีเจตนาการสร้างที่บริสุทธิ์ไม่มีการจำหน่ายกะว่าจะแจกฟรีสำหรับผู้ที่ปฏิบัติภาวนา หลวงปู่จึงตั้งใจอธิษฐานจิตให้อย่างเต็มที่ โดยได้นำเหรียญทั้งหมดไปถวายหลวงปู่ดู่ปลุกเสก พอครบหนึ่งไตรมาส ช่วงออกพรรษาปีพศสองห้าสองสี่ หลวงปู่จึงได้นำเหรียญนี้ออกแจก แก่ผู้ที่ร่วมบริจาคทุนสร้างเหรียญจำนวนหนึ่งแต่ไม่มากนัก ที่เหลือนอกนั้น ได้เอาไว้ในกุฏิของท่านตลอดมาตั้งแต่ปี สองห้าสองสี่ จนถึงปี สองห้าสามสาม เป็นเวลานานถึง เก้า ปี นับเป็นเหรียญที่หลวงปู่เสกนานที่สุด ถ้าหากนับรวมตอนปลูกเสกโลหะชนวนอีก เจ็ด ปี จะเท่ากับว่าเหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกนานถึง สิบหก ปีเลยทีเดียว เหรียญรุ่นนี้ มีจำนวนการสร้าง มีเนื้อทองแดงเพียงอย่างเดียว จำนวน สองหมื่น เหรียญ ส่วนราคาเช่าหา ก็อยู่ที่หลักพันกลางๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่เก้า เหรียญหลวงปู่ทวด กระโดดบาท หลวงปู่ดู่วัดสะแกปลุกเสก จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นเหรียญปั๊มหลวงปู่ทวดสี่เหลี่ยม จัดสร้างโดยนิตยสารพระเครื่องรานโพในสมัยนั้น เพื่อแจกพร้อมกับนิตยสาร เป็นเหรียญปั๊มสี่เหลี่ยมขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร สูง สองจุดศูนย์ เซนติเมตร ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิราบบนอาสนะ ใต้ฐานมีอักษรหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ด้านหลังเป็นยันสิบด้าน ใต้ยันมีอักษร จังหวัดปัตตานี สองห้าสามศูนย์ สร้างเป็นเนื้อทองแดงรมน้ำตาลจำนวนการสร้าง สองหมื่น เหรียญ โดยนิตยสารรานโพขอเมตตาหลวงปู่ดูอธิษฐานจิตตลอดพรรษาปี สองห้าสามศูนย์ หลังจากนั้นได้ขอรับเหรียญจากหลวงปู่ดูโดยถวายหลวงปู่ไว้ สองพัน เหรียญ และแจกพร้อมกับนิตยสารพระเครื่องรานโพ หนึ่งหมื่น เหรียญ ส่วนที่เหลือผู้สร้างได้เก็บไว้แจกจ่ายกับผู้ใกล้ชิด และผู้ที่ร่วมทำบุญในโอกาสต่างๆ เป็นเหรียญดีมีประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งที่หลวงปู่ดูปลุกเสก ส่วนราคาเช่าหา ก็อยู่ที่หลักพันกลางๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่แปด เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงหลวงปู่ดู่ปลุกเสก เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ออกในนามงานประจำปีของวัดพนัญเชิง เหรียญนี้ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกที่วัดพนัญเชิงวาระหนึ่งล่วงหน้า ก่อนพิธีเปิดโลกสองเดือนแล้วจึงนำมาเข้าพิธีเปิดโลกอีกวาระหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ทราบกันโดยทั่วกันว่าพิธีเปิดโลกนี้เป็นพิธีใหญ่ครั้งสุดท้าย ที่หลวงปู่ดู่ท่านอธิษฐานจิต เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างมีเนื้อทองคำหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเหรียญ เนื้อเงินห้าร้อยเหรียญเนื้อตะกั่ว สามร้อยเหรียญ เนื้ออลูมิเนียมหกสิบเหรียญ เนื้อทองเหลืองสามสิบสองเหรียญและเนื้อทองแดง ห้าพัน เหรียญ นับเป็นเหรียญที่น่าสะสมน่าบูชามากอีกเหรียญหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องจากมีรูปลักษณ์ของหลวงพ่อโต ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองและผ่านพิธีเปิดโลกโดยหลวงปู่ดู่วัดสะแกอีกด้วย ส่วนราคาเช่าหาเนื้อทองแดงก็เริ่มต้นที่ หลักพันกลางๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับ ที่เจ็ด เหรียญพรหมปัญโญ แปดสิบสี่ ปี หลวงปู่ดู่วัดสะแก เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นเหรียญรูปไข่หลวงปู่ดู่สร้างในงานครบรอบ แปดสิบสี่ ปีของหลวงปู่ หรือบางคนเรียกกันว่าเหรียญแซยิด แปดสิบสี่ ปี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดยคณะของคุณสุเมธ โดยสร้างถวายครั้งแรกเป็นเนื้อทองแดง เมื่อทางวัดออก มาให้เช่าบูชาก็หมดลงอย่างรวดเร็ว คุณสุเมธและคณะก็ได้สร้างถวายขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เป็นเนื้ออาปาก้า มอบให้หลวงปู่ปลุกเสกทั้งสองครั้ง จำนวนการสร้าง เนื้อทองแดงสร้างครั้งแรก สองพัน เหรียญ ส่วนเนื้ออาปาก้า สร้างครั้งที่สองจำนวน สองหมื่น เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาเนื้ออาปาก้า ก็เริ่มต้นที่หลักพันกลางๆขึ้นไป และแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่หก เหรียญยันดวงหลวงปู่ดู่วัดสะแก เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เกิดขึ้นเนื่องจากศิษย์ของหลวงปู่หลายท่าน ร่วมกันลงขันจัดสร้างขึ้นมา เหตุเพราะได้รู้จักกับโหรท่านหนึ่งที่เข้ามากราบหลวงปู่ และได้กล่าวว่า กระผมเรียนจากครูบาอาจารย์มาก็มาก แต่ไม่เคยเห็นดวงแบบนี้เลย กระผมไม่กล้าทำนายหรอกครับ ศิษย์ทั้งหมดจึงได้ปรึกษากันว่า แม้แต่โหรยังไม่กล้าทำนายดวงของหลวงปู่ พวกเราสมควรสร้างพระยันดวงของหลวงปู่ก็เห็นจะเป็นดีนักแล เมื่อสร้างเหรียญรุ่นนี้เสร็จแล้ว พอหลวงปู่เห็นเหรียญท่านก็บอกว่าสวย เหรียญนี้ท่านชอบมาก และท่านก็ปลุกเสกตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เหรียญและพระผงดวงนี้เป็นพระที่หลวงปู่ท่านรักมาก ท่านเก็บไว้ในห้องของท่าน และปลุกเสกเป็นเวลานาน ตั้งแต่ปีพศสองห้าสองหก ถึงปีพศสองห้าสามสาม รวมทั้งหมด แปด ปีด้วยกัน เหรียญรุ่นนี้มีการจัดสร้างด้วยกันสามเนื้อก็คือ เนื้อทองคำไม่ทราบจำนวน เนื้อเงินไม่ทราบจำนวน และเนื้อทองแดงรมดำจำนวนการสร้างประมาณ สองหมื่น เหรียญ ส่วนราคาเช่าหา เนื้อทองแดงก็อยู่ที่หลักพันกลางๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่ห้า เหรียญเสมาหลวงปู่ดู่วัดสะแก เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นเหรียญปั๊มรุ่นแรกที่สร้างเป็นรูปของหลวงปู่ดู่และออกที่วัดสะแก ซึ่งจัดสร้างในวาระฉลองกรุงเทพมหานคร ครบรอบ สองร้อย ปี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดยทางวัด จำนวนการสร้างมีเนื้อเงิน หนึ่งร้อยแปด เหรียญ เนื้อตะกั่ว หนึ่งร้อยแปด เหรียญ และเนื้อทองแดงจัดสร้างตามจำนวนของพศก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ส่วนราคาเช่าหา เนื้อทองแดงก็อยู่ที่หลักพันปลายๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่สี่ เหรียญหลวงปู่ทวด ดอกบัวข้าง หลวงปู่ดู่วัดสะแกปลุกเสก เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ทวด ส่วนด้านหลังเป็นยันแล้วก็มีเขียนว่าที่ระลึกวสกก็คือวัดสะแก แล้วก็พศสร้าง สองห้าสองศูนย์ เหรียญรุ่นนี้มีการจัดสร้างด้วยกันสามเนื้อก็คือ เนื้อเงินหนึ่งร้อยแปดเหรียญ เนื้อตะกรัวห้าสิบหกเหรียญและเนื้อทองแดง หนึ่งหมื่น เหรียญ ทุกเหรียญหลวงปู่ดู่เมตตาจารให้ทุกเหรียญ เพราะตอนนั้นท่านยังแข็งแรงอยู่ ส่วนราคาเช่าหาเนื้อทองแดง ก็อยู่ที่หลักพันปลายๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่สาม เหรียญกลมรูปเหมือนรุ่นเศรษฐี หลวงปู่ดู่วัดสะแก เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยหลวงปู่ดู่เป็นผู้ปลุกเสกที่มาของคำว่าเหรียญเศรษฐีนั้นมาจากสมัยที่จะทำเหรียญนี้มีคนสั่งจองน้อย คณะกรรมการวัดจึงเรียนให้หลวงปู่ทราบท่านบอกว่าไม่เป็นไร แล้วให้ดำเนินการจัดสร้างต่อไปตามปกติ หลวงปู่ยังได้ปรารภว่าต่อไปเหรียญนี้จะหายาก และจะเป็นที่ต้องการเป็นอันมาก คนที่ใช้เหรียญนี้จะร่ำรวยกันทุกคน ภายหลังเหรียญนี้จึงได้ถูกเรียกกันติดปากว่าเหรียญเศรษฐี จากคำกล่าวของหลวงปู่นั่นเอง เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเป็นเนื้อทองคำห้าสิบหกเหรียญ เนื้อเงิน หนึ่งพัน เหรียญ เนื้อวโลหะ สองร้อย เหรียญ เนื้อตะกั่ว สามร้อย เหรียญ และเนื้อทองแดง หนึ่งหมื่น เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาเนื้อทองแดง ก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่สอง เหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลก หลวงปู่ดู่วัดสะแกปลุกเสก เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลก โดยคณะศิษย์ได้จัดสร้างเหรียญปั๊มหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงรูปไข่หูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิบนดอกบัว มีลูกแก้วบนฝ่ามือ มีข้อความว่าหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด ด้านหลังเหรียญเป็นรูปยันนะอยู่ตรงกลางและมีรัศมีโดยรอบ ยี่สิบสอง แฉก ด้านใต้ของรูปยันมีข้อความว่าพระพรหมปัญโญวงเล็บดู ชอวัดสะแก อยุธยา สองห้าสามสอง เหรียญรุ่นนี้มีจำนวนการจัดสร้าง คือเนื้อทองคำ สองร้อยสี่สิบ เหรียญ เนื้อเงิน หนึ่งพันสามสิบหก เหรียญ เนื้อตะกั่ว หนึ่งพัน เหรียญ และเนื้อทองแดง หนึ่งหมื่นห้าร้อย เหรียญ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเปิดโลก รุ่นนี้นับเป็นเหรียญที่ถูกกล่าวขวัญถึงอย่างมาก อาจเรียกได้ว่าเป็นเหรียญที่โด่งดังมากที่สุดอีกเหรียญหนึ่งที่หลวงปู่ดู่ปลุกเสก ส่วนราคาเช่าหาเนื้อทองแดงก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญ อันดับที่หนึ่ง เหรียญพรหมรัศมี หลวงปู่ดู่วัดสะแก เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นเหรียญรูปทรงข้าวหลามตัด โดยทางวัดได้จัดสร้างเพื่อหาทุนทรัพย์ในการปรับปรุงพื้นที่และทำถนนบริเวณป่าช้าของวัดสะแก โดยเหรียญรุ่นนี้ถอดพิมพ์มาจากเหรียญพรหมรัศมี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ส่วนจำนวนการสร้างมีน้อยมาก มีเพียงเนื้อเงินจำนวนการสร้าง หนึ่งร้อยแปด เหรียญ จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้หายากเป็นอันมาก ส่วนราคาเช่าหา เนื่องจากจำนวนการสร้างที่น้อยทำให้เหรียญรุ่นนี้มีราคาแพงเป็นอันดับหนึ่งของเหรียญหลวงปู่ดู่ คือมีราคาเช่าหาเริ่มต้นกันที่หลักหมื่นกลางๆขึ้นไป แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญครับ และนี่ก็คือ สิบ อันดับเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก หลวงปู่ดู่ท่านให้ความเคารพหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นอย่างมาก ทั้งกล่าวยกย่องว่าหลวงปู่ทวดท่านเป็นผู้มีบารมีธรรมเต็มเปี่ยม เป็นโพธิสัตว์จะได้มาตรัสรู้ในอนาคต ในบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย ยึดมั่นและระลึกถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อติดขัดในระหว่างการปฏิบัติ หรือประสบปัญหาทางโลก ท่านว่าหลวงปู่ทวดท่านคอยที่จะช่วยเหลือทุกคนอยู่แล้ว แต่ขอให้ทุกคนอย่าท้อถอย หรือละทิ้งการปฏิบัติ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญท่านมรณภาพเมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รวมสิริอายุได้ แปดสิบห้า ปี หกสิบห้า พรรษา และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ